เลี้ยงปูนานะครับ เราเอามาแปรรูปนะเป็นเมนูอาหารต่างๆนะ แล้วก็นำผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆนะมาออกบูธนะครับ จัดแสดงสินค้านะ ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับ ชื่นชอบในรสชาตินะครับ กลิ่นนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของปูนานะ วันนี้นะครับเรามาออกบูธนะครับอยู่ที่เขตดอนเมืองนะ ก็เพื่อนๆนะครับพี่ๆนะให้การตอบรับอย่างดีมากเลยนะครับ สนใจในผลิตภัณฑ์ปูนานะครับ แวะมาที่บูธกันแล้วก็มากินมาทานกันนะครับ หลายคนก็บอกว่าแปลกดีนะครับ ไม่เคยเห็นนะว่าปูนามันสามารถกินได้หรือว่าสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ แบบนี้นะ อย่างเช่นลาบปูนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวราดมันปูนานะครับ อันนี้ขายดีมากนะ อ่านะครับ ส่วนผมเองนะครับก็คุมเตานะครับ คุมการย่างอ่องปูนานะครับ แบบนี้นะ อันนี้เป็นหน้าที่ผมเลยนะ ก็เอามันปูนานะครับที่เราทำเป็นอ่องนะ มาย่างใส่กระดองนะครับ ย่างร้อนๆนะครับ นี่ครับนี่ แล้วก็จัดเป็นเซตนะครับ แล้วก็เสิร์ฟนะครับให้กับคนที่มาชิมมาทานนะครับ ไม่ว่าจะจ้ำกับข้าวเหนียวก็ได้นะครับ อร่อยอร่อยเลยนะ อยากเลี้ยงปูนาอยากมีอาชีพกดติดตามอุไรยาไว้นะครับ